แต่คุณแม่คะ คุณพ่อคะ หนูเข้าใจที่เครื่องบินมันดีเลยนะคะ แต่ทำไมหนูต้องมาดูแลเธอด้วยอะคะ แคนดิส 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 แคนดิสเฮ้ยพอกันที ไปวาดรูปเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าไงคะคุณแม่ ตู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 เฮ้ย <laughs> โอ้ นี่มันน่าเบื่อมากเลยอะอ้าว ว้าว นี่มันเงินนี่นา หนูอยากได้เงินมากเลย เงินเงินเงิน นี่ฉันเบื่อเธอเต็มทนแล้วนะ ทำไมสัญญาณมันไม่ดีเลยนะ <laughs> ถ้าเอาเงินไปซื้อของพวกนี้เนี่ยนะ ใช่ ไหนขอฉันดูหน่อยสิ อะไรอ่ะ นี่มันแจ็คพอตนี่นา เย้ หนูได้แจ็คพอตด้วยล่ะ โอ้ว่าแต่แจ็คพอตคืออะไรกันนะ มันก็คือรางวัลใหญ่ไงล่ะ ใช่ ตอนนี้หนูรวยแล้วล่ะ ไม่ใช่เธอหรอกนะ พวกเราต่างหากส่งมันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ตอนนี้หนูรวยแล้วล่ะ แล้วอันนี้มันก็เป็นของหนูด้วย เธอเอาเงินฉันไปนะ แล้วเธอก็ยังเด็กอยู่เลย เธอคงจะไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอจะต้องเอามันไปเก็บไว้ที่แบงก์อะตอนนี้หนูรู้แล้วล่ะ เอ้าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ สวัสดีค่ะ หนูมารับเงินนะคะ นี่ลอตเตอรี่ของหนูนะคะ ขอโทษทีนะคะ นี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะค่ะ มันไม่ใช่เงินของเธอหรอกนะคะ มันเป็นเงินของพวกเราต่างหากค่ะ นี่มันเงินของหนูต่างหาก เธอยังเด็กอยู่เลยอะยังไงเขาก็ไม่ให้ ส่งมันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันเงินของหนูนะ ไม่ ของฉันต่างหาก
แล้วคนไหนชื่อเมลิซ่าเหรอจ๊ะ
หนูค่ะ
อือหือ งั้นคุณช่วยไปต่อแถวก่อนนะครับ
โถเอ้ย ก็ได้ค่ะ
เมลิซ่าจ๊ะ นั่งก่อนนะจ๊ะ
อ่ะฮะ
แล้วหนูอยากได้อะไรเหรอจ๊ะ
หนูอยากได้เงินนะคะ
เงินอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้นี่ไงคะ
โอ้ ว้าว นี่มันแจ็คพอตนี่นะ
อ่าฮะใช่แล้วค่ะ หนูได้รางวัลใหญ่ที่สุดเลยล่ะ เอิ่มมันน่าจะเป็นสามล้านดอลลาร์นะคะ เงินสามล้านดอลลาร์ของพวกเราอะค่ะ ไม่ใช่ของหนูต่างหาก ไม่ของฉันต่างหากเรา ของหนู ของฉัน
มันเป็นเงินของเมลิซ่าแล้วนะครับ มันมีชื่อของเธออยู่บนเช็คด้วยนะครับ
เห็นไหมล่ะ แต่นี่มันเงินของฉันนะ
เออ โอ โอเค พวกเราถึงไหนกันแล้วนะจ๊ะ
คุณจะเอาเงินมาให้หนูไม่ใช่เหรอคะ
อืม แล้วหนูเอากระเป๋ามาใส่มาหรือเปล่าอะจ๊ะ
อืม เอามาสิคะ หนูมาด้วยอยู่แล้วล่ะค่ะ ใช้ปั๊บปุ๊บ
สองล้านเก้าแสนแปดหมื่น สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น สามล้าน
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉัน เงินพวกนี้มากเลยล่ะ ใช่ สุดท้ายฉันก็รวยสักทีเฮ้า อะไรอีกแล้ว นี่มันเงินของฉันนะ งั้นก็ได้ แคนดิส มีอะไรแล้วเธอลืมอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ เปล่า ฉันไม่ได้ลืมอะไรนะ ส่งเงินของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเอาไปเลยก็ได้ ยังไม่หมดหรอกนะ เอา เอาอาฮะแคนดิส อะไรอีกแล้วอ้าวนี่ไง เธอเอาเงินนี้ไปก็ได้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อ้าว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ลาก่อนนะจ๊ะ นี่คุณครับ รีบไปต่อแถวเลยนะครับ
ลาก่อนค่ะ
พวกเธอนี่แปลกมากเลยอะ
ฮะฮะ โอ้โห ความรวยมันก็เป็นเรื่องที่หนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ โอ้ นี่มันเจ็บมากเลยอะเมลิซ่า เธอไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ โซฟาตัวนี้มันพังอีกแล้วว่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการมันหน่อยแล้ว เธอมาจ้างฉันก็ได้นะ อืมเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวว่าแต่ทำไมพวกเราจะต้องมาซ่อมมันด้วยล่ะ พวกเราไปซื้อใหม่เลยดีกว่านะ <laughs> เธอจะไปซื้ออันใหม่ทำไมกันเล่า มันนั่งไม่สบายเหมือนอันนี้หรอกนะ แล้วเดี๋ยวฉันก็จะต้องไปซื้อของเล่นด้วย โอ้โห เธอยังจะต้องการของเล่นอีกเหรอ ก็ใช่นะสิ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อของเล่นเยอะๆเลยล่ะ ใช่ แล้วหนูก็จะต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ด้วย แต่เธอยังไม่มีตู้เสื้อผ้าเลยนะ จริงด้วยอ่ะ ตู้เสื้อผ้า ฮะ แล้วหนูก็จะต้องไปซื้อเตียงใหญ่ๆด้วย ว้าว ฉันว่าห้องของเธอคงจะมีที่ไม่พอหรอกนะ ใช่ จริงด้วยอ่ะ อืม เห็นไหมล่ะ
อืม
ใช่แล้วอืม โอ้โห
อืม
ฮะไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ มีอะไรเหรอ เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ มานี่เร็วเข้า นี่ไงล่ะ นี่มันห้องของเธอไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันขายให้เธอก็ได้นะ ฉันคิดแค่ห้าแสนก็พอ มันคงจะแพงมากเลยใช่ไหมล่ะ งั้นฉันลดให้ก็ได้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันก็ได้นะ จริงเหรอ เมลิซ่าน้องรัก ไม่ต้องรีบตัดสินใจหรอกนะ เดี๋ยวเธอค่อยมาบอกฉันก็ได้ แหมดูนี่สิ ดูนะ นี่มันสวยมากเลยอะอันนี้เหรอ แต่มันพังแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่มันซ่อมง่ายมากเลยล่ะ ส่งมาให้ฉันเร็วเข้าอ่ะฮะ นี่ไงล่ะ ตอนนี้มันเหมือนใหม่เลยนะอ่ะฮะ ดูนี่สิ มันมีชั้นวางของสำหรับของเล่นของเธอด้วยนะ อืม แต่ว่า ใช่ มันก็สนุกอยู่หรอกนะ แต่ฉันอยากได้ชุดใหม่มากกว่า นี่ไงจ๊ะ นี่มันเก้าอี้งั้นเหรอ เก้าอี้มันสามารถเอามาทำเป็นตู้เสื้อผ้าได้ด้วยนะ มันสามารถเก็บได้ทุกอย่างเลยล่ะ ถ้าเอาของของฉันไปด้วยก็ได้นะ อืม ดูเตียงของฉันสิ แต่ว่าที่นอนมันนุ่มมากเลยนะ นี่มันเหมือนกับบัลลังก์ของราชินีเลยล่ะ แต่มันเสียงดังมากเลยอะ งั้นพวกเรามาจัดการกันดีกว่านะ นี่ไงล่ะอะฮะ ฮะ ตอนนี้มันยังเสียงดังอยู่ไหมจ๊ะ ไม่แล้วล่ะ เห็นไหม ฉันว่าเธอจะต้องชอบมันมากแน่นอน แถมมันยังถูกมากเลยนะ ใช่จริงด้วยอะ ห้องของเธอมันก็ดูดีอยู่นะ เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว เดี๋ยวฉันจะต้องลองไปทำในบ้านใหม่ของฉันบ้างแล้วล่ะ <laughs> อะไรนะ บ้านไหนอะ แล้วฉันล่ะ แม้ฉันก็อยากชวนเธออยู่หรอกนะ แต่ห้องของเธอเจ๋งมากเลยไม่ใช่หรอ เธอก็อยู่ห้องนี้ไปสิ ห้องนี้มันเก่ามากเลยอะ เมลิซ่า ฉันพร้อมที่จะไปอยู่กับเธอแล้วล่ะ รอฉันด้วยสิ ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ ทุกอย่างมันดูหรูหรามากเลย ฉันไม่เคยฝันถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย มันไม่เห็นจะพิเศษตรงไหนเลย ไม่จริง นี่มันดูดีมากเลยอะ อืม ถ้าฉันมีบ้านสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะต้องไปดูแลตัวเองหน่อยแล้วล่ะ ฉันว่าฉันจะต้องเปลี่ยนลุคหน่อยแล้ว อะไรนะ เปลี่ยนลุคงั้นเหรอ แหมก็ใช่นะสิ เดี๋ยวฉันจะต้องไปช้อปปิ้งหน่อยแล้วล่ะ อืม ช้อปปิ้งงั้นเหรอ ฉันว่าเธอคงจะไม่รู้สินะ คนรวยแบบนี้เขาจะต้องมีสไตลิสต์ส่วนตัวด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันทำเองก็ได้ ไม่นะไม่ไม่ ฉันว่าเธอต้องการสไตลิสต์ด่วนเลยล่ะ แล้วฉันจะไปหาสไตลิสต์มาจากไหนกันเล่า ที่ไหนนั่นเหรอ เธอก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอไง ใครอะ ไหน เธอเป็นสไตลิสต์ด้วยเหรอ ใช่ ก็ฉันนะสิ เธอไม่ใช่สไตลิสต์หรอกนะ ฉันดูไม่มีสไตล์หรือไง ฉันดูเรื่องแฟชั่นดีมากเลยล่ะ เธอไปดูเรื่องพวกนั้นมาได้ยังไงอะฉันชอบอ่านนิตยสารมากเลยล่ะ แล้วฉันก็ดูช่องแฟชั่นบ่อยมากเลยด้วย เดี๋ยวฉันจะช่วยเปลี่ยนสไตล์ให้เธอเองนะ โอเค งั้นก็ได้ <laughs> เมลิซ่า แต่เธอจะต้องจ่ายเงินมาก่อนนะจ๊ะ ฉันว่านี่มันก็น่าจะพอแล้วนะ ไปกันเลยดีกว่านะ ใช่แล้วล่ะ อย่าลืมเอาเงินมาเยอะๆเลยนะ ของดีๆยังไงมันก็ต้องแพงอยู่แล้วล่ะ ฉันว่ามันแพงตรงสไตลิสต์เนี่ยแหละ ว้าว ฉันฝันที่จะมาร้านแบบนี้มาตั้งนานแล้ว นี่มันก็แค่ร้านธรรมดาธรรมดา มันไม่เห็นจะหรูตรงไหนเลย ว้าว ฉันเคยเห็นชุดนี้ในแมกกาซีนด้วยอ่ะ นี่มันเบอร์โทรศัพท์หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หรอกนะครับ นี่มันมาจากคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะ ถ้าคุณอยากจะหาของถูกๆ คุณไปดูของเซลล์ตรงนู้นก็ได้นะครับ
ช่วยเอาไปใส่ถุงให้ฉันทีนะ เดี๋ยวฉันกลับมาเอาจ้า แล้วเธอเลือกได้หรือยังอะจ๊ะ ได้แล้วค่ะ นี่ไงคะ พี่คิดว่าไงคะ ใช่ นี่มันก็ดูดีอยู่นะ นี่ เธอช่วยซื้อให้ฉันบ้างได้ไหมอะแต่วันนี้พวกเราจะต้องมาเปลี่ยนลุคให้หนูไม่ใช่เหรอคะ น้องสาวของฉันนี่ขี้ห่วงจริงๆเลยนะ แหม งั้นเลือกชุดให้หนูก่อนก็แล้วกัน แล้วค่อยเลือกของพี่โอเคไหม แหม ได้สิจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ ถ้ามันแพงขนาดนี้ฉันคงไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ ฉันไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นแน่ งั้นฉันขอชุดนี้ด้วยก็แล้วกันนะ
โอเคครับ
อือหือ พี่คิดว่าไงอะ อืม ไม่รู้สิ อ้าว ถ้าหนูอยากได้ก็ซื้อเลยจ้า จริงๆแล้วพี่เตรียมชุดไว้ให้หนูแล้วนะ จริงเหรอคะอ่าฮะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ อยู่ไหนอะคะ หนูอยากจะลองมันมากเลย เดี๋ยวพวกเราค่อยไปลองที่บ้านก็ได้นะ ไม่งั้นเราจะต้องอยู่ที่นี่กันทั้งวันแน่เลย แล้วถ้ามันใส่ไม่พอดีล่ะคะ นี่หนูไม่เชื่อพี่เหรอ พี่ไปเอาป้ายพวกนี้มาจากไหนเหรอคะ พี่ทำขึ้นมาเองนะมันไม่เจ๋งเหรอ โอเค พวกเราคุยกันถึงไหนแล้วนะ นี่หนูไม่เชื่อพี่เหรอ ไม่ไม่ต้องหรอกนะคะ หนูเชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย งั้นพวกเราไปกันเลยดีไหมอะฮะ
ทั้งหมดนี่ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์กับอีก สามสิบ เซนต์นะครับ
เท่าไหร่กันนะ อ้าว ไปเก็บตังค์ที่เธอเลยค่ะ ฮะ โอ้นี่มันแพงกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ยอะฮะ
นี่ตังทอนของคุณครับ
อย่าขี้ห่วงไปหน่อยเลยนะ นี่ของคุณนะคะ ลาก่อนค่ะ พวกเราไปกันดีกว่านะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ หนูอยากจะลองชุดพวกนี้มากเลยอะงั้นเดี๋ยวหนูไปลองก่อนนะคะ จ้าจ้าอย่าทำมันขาดนะ ทำไมมันตัวใหญ่แบบนี้เนี่ย หนูน่าจะลองมันที่ร้านก่อนน่ะ ทุกตัวเลยเหรอจ๊ะ ทุกตัวเลยค่ะ แปลกมากเลยอ่ะ พี่ว่าก็เลือกมาถูกไซส์แล้วนะ นี่มันจะต้องเป็นความผิดของคนขายแน่เลยอ่ะ แล้วเธอยังจะไปให้ติปเขาอีกนะ พี่ให้เขาต่างหากเรา อ๋อ งั้นเหรอ เมริซ่าไม่ต้องเศร้าไปหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ช่วยใส่ชุดพวกนี้เองก็ได้นะ พอหนูโตแล้วหนูค่อยมาขอพี่ก็ได้
จริงเหรอคะ พี่จะไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
อืม แหมยังไงชุดพวกนี้มันก็เป็นสไตล์ของพี่อยู่แล้วล่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
แหมยังไงเธอก็เป็นน้องสาวของพี่อยู่แล้วนี่นา
ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ช่วยหนูได้เยอะเลยค่ะ
อาฮะหนูใส่ไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
ใส่ไม่ได้เลยอะค่ะ
แหมแล้วหนูอยากจะไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มหน่อยไหมล่ะจ๊ะ
ไม่เอาดีกว่าค่ะ หนูว่าหนูช้อปปิ้งพอแล้วล่ะ งั้นพวกเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะคะ หนูจะได้โตเร็วๆไง
ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะ แล้วพวกเราจะไปร้านไหนดีจ๊ะ
หนูกะว่าหนูจะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายอะค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับเอามากินที่บ้านก็ได้เนอะ
<laughs> น้องรักคนรวยอย่างพวกเราเขาไม่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดแบบนั้นหรอกนะจ๊ะ พวกเราไปที่ร้านอาหารกันดีกว่านะ
ทำไมพี่รู้เรื่องพวกนี้เยอะจังเลยอะคะ
จริงๆแล้วพี่เกิดมาเป็นคนรวยอะจ้ะ แต่ดูเหมือนว่าพี่จะเกิดมาผิดครอบครัวไปหน่อย
โอเค งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
อ่ะฮะ
พี่แคนดิสคะ ร้านนี้มันแพงมากเลยอะ ตังค์ของพวกเราจะพอเหรอคะ
พอสิจ้าเมลิซ่า พวกเรามีอยู่แล้วล่ะ หนูลืมไปแล้วเหรอ พวกเรารวยมากเลยนะ
หนูยังไม่ค่อยชินเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าคริสตี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะช่วยดูแลคุณเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันกลับมารับออเดอร์นะคะ
โอเค ขอบคุณนะคะ อุ๊ยตายแล้ว หนูปวดท้องมากเลยอะ หนูจะต้องตื่นเต้นมากแน่เลย งั้นเดี๋ยวหนูมานะคะ
โอเค เยี่ยมไปเลยล่ะโหเสียใจด้วยนะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยสั่งอาหารให้เองนะ
รีบมานะคะ ของงั้นนะคะ
นี่ นายทำอะไรของนายเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษทีนะครับ แต่ร้านของพวกเราไม่ต้อนรับคนไร้บ้านนะครับ
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าคนนิสัยไม่ดี ฉันไม่ใช่คนไร้บ้านนะ
คุณผู้หญิงครับ อย่าขัดขืนเลยนะครับ รีบออกไปดีกว่าครับ อย่าขัดขืนเลยนะครับ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนไร้บ้านหรอกนะครับ
พี่แคนดิสคะ พี่รู้ไหมคะ ทุกอย่างในห้องน้ำมันเป็นสีทองหมดเลยอะค่ะ
เมริซ่า พี่กำลังยุ่งอยู่นะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ขอโทษทีนะครับ แต่ร้านของพวกเราไม่ต้อนรับคนไร้บ้านนะครับ ออกไปอย่างนี้เลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเรียกตำรวจ
เธอไม่ใช่คนไร้บ้านหรอกนะคะ เธอมากับฉันตั้งหากค่ะ เห็นไหมล่ะ สงสัยนายจะต้องไปหางานใหม่แล้วล่ะ
อ๋องั้นเหรอ เธอรีบออกไปอย่างนี้เลยนะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ออกไปอย่างนี้เลย
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย <laughs> นี่น้องจ๋า น้องรัก ไม่เป็นไรหรอกนะ
พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วเหรอครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
อ่าฮะ
โอเค งั้นผมไม่กลัวแล้วนะครับ เออ
โอ้ตอนนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะต้องหาอะไรอร่อยๆกินหน่อยแล้วล่ะ
พร้อมที่จะสั่งกันหรือยังคะ
ขอโทษทีนะคะ แต่หนูยังเลือกไม่ได้เลยอะค่ะ
นี่หนูหมายความว่าอะไรกันจ๊ะ งั้นพวกเราขอสั่งชุดที่แพงที่สุดและหรูหราที่สุดเลยนะคะ โอเคค่ะ รออาหารประมาณห้านาทีนะคะ เดี๋ยวฉันเอามาเสิร์ฟค่ะเฮ้ยเธอได้กลิ่นนั่นไหมอ่ะ
หิว นี่มันเหม็นมากเลยอะ
นี่แหละกลิ่นของความหรูหรา
พี่แคนดิส หนูไม่ค่อยชอบที่นี่เลยอะค่ะ
เพราะอาหารมันยังไม่มาไงล่ะจ๊ะ
จริงด้วยอะ
ว่าแต่อาหารของเราอยู่ไหนกันนะ
กิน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 
กินให้อร่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่มันดูดีมากเลยอะ
นี่มันของเหลือของคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย อิว
จริงด้วยอะมันดูไม่ได้เลยนะ แต่ฉันว่ามันจะต้องอร่อยมากแน่เลย
อืม เฮ้อโอ้โหคุณพนักงานเสิร์ฟคะหนูขอไอศครีมหน่อยได้ไหมคะ
แน่นอนได้สิคะ คุณอยากได้รสอะไรดีคะ จะเป็นรสหอยเชลล์ลิ้นจี่หรือรสเมอแรงดีคะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ หยุดหยุดหนูไม่ชอบที่นี่เลยอ่ะ หนูไปก่อนดีกว่า
อ้าว เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะเมลิซ่าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ คนรวยเขาไม่ทำแบบนั้นกันหรอกนะจ๊ะ นั่งลงเดี๋ยวนี้เลย
หนูเบื่อกับเรื่องนี้เต็มทนแล้วล่ะ ถ้าพี่ชอบที่นี่พี่ก็อยู่ไปเลยก็แล้วกัน หนูไปก่อนแล้วล่ะ ฉันว่าฉันไปหาแฮมเบอร์เกอร์กินหน่อยดีกว่า
โอ้งั้นเหรอจ๊ะ งั้นก็ตามใจ เมลิซ่า เดี๋ยวก่อนสิ เธอต้องมาจ่ายเงินก่อนนะ คุณพร้อมที่จะจ่ายเงินหรือยังคะ แต่ว่าฉันไม่มีเงินเลยอะค่ะ แหม สงสัยเธอคงจะต้องไปทำงานแล้วล่ะ ยังไงฉันก็ไม่มีเงินจ่ายหรอกนะ เมลิซ่า เธอไม่น่าได้เงินพวกนั้นไปเลยอะมันควรที่จะเป็นของฉันสิ อย่าลืมมาเช็ดตรงนี้ด้วยนะ
ฮะค่ะค่ะ ความร่ำรวยมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ฉันสามารถกินแฮมเบอร์เกอร์เยอะแค่ไหนก็ได้ ฉันว่าฉันน่าจะกินเยอะไปหน่อยแล้วล่ะ
เธอทิ้งฉันได้ยังไงกันนะ ฉันหมายถึงเธอออกมาสั่งแฮมเบอร์เกอร์แล้วทิ้งฉันไว้ในร้านอาหารแบบนั้นคนเดียวได้ยังไงกันน่ะ ฉันเกลียดเรื่องนี้มากเลย
หวังว่ามันจะมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ ท่าทางมันจะเยอะเกินไปหน่อยแล้วล่ะ
อ้าวอยู่นี่เองเหรอ มีความสุขใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะต้องจัดการเธอหน่อยแล้วล่ะ เงินของเธอจะต้องกลายมาเป็นของฉัน
โอ้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ส่งมันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
สำเร็จสักที มานี่เลยนะ เงินสุดที่รักของฉัน มา <laughs> หรือว่าฉันจะเอาเงินไปคืนเธอดีนะ ยังไงเมลิซ่าก็เป็นน้องสาวของฉันนี่นา
เฮ้ย นี่มันเงินของเธอนะ
จริงด้วยอ่ะ นี่มันเงินของฉันต่างหากแล้วอะฮะ
นี่เธอเองเหรอ แล้วเธอไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีกนะ เธอนี่มันเป็นพี่สาวที่แย่มากเลยอะเดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อพี่ใหม่หน่อยแล้ว
อ้าวฉันจะต้องไปหาทางเอาเงินพวกนั้นกลับมาให้ได้โอ้โหฉันหมายถึงน้องสาวของฉันน่ะ เมลิซ่ารอด้วยสิจ๊ะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เธอยังไม่หายโกรธพี่อีกเหรอ เจ้าตัวน้อย
เจ้าตัวน้อยงั้นเหรอ ฉันเกือบจะตายแล้วนะ แถมเธอยังมาขโมยเงินฉันด้วย
ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะฉันแค่พยายามจะบอกเธอว่าการเป็นคนรวยมันไม่ปลอดภัยหรอกนะ เธอจะต้องมีคนดูแลหน่อยแล้วล่ะ
ใครอะ
แหมใช่แล้วล่ะ การเป็นคนรวยมันไม่ได้ปลอดภัยหรอกนะ คนรวยทุกคนเขาก็ต้องมีบอดี้การ์ดอยู่แล้วล่ะ
เธอจะต้องโกหกฉันอีกแน่เลย
ฉันเนี่ยนะ ใช่แล้วล่ะ นายกของเราเขารวยไหม
รวยสิ
แล้วเขามีบอดี้การ์ดไหมล่ะ
บิลลี่ไอลิชเธอก็มีบอดี้การ์ดเหมือนกันนะ แล้วมิสเตอร์บีเขามีไหมอะ
เขาก็มีเหมือนกัน
โอเคจริงด้วยอะ ว่าแต่ฉันจะไปหาบอดี้การ์เดียนมาจากที่ไหนกันเนี่ย
เธอหมายถึงบอดี้การ์ดปะ
แหมก็ใช่นะสิ
ฉันก็ยืนอยู่นี่ไง
ไม่นะไม่ไม่ฉันจะไม่พลาดเรื่องนั้นอีกแล้วล่ะ เธอจะต้องมาเอาเงินของฉันอีกแน่เลย
ไม่จริงหรอกนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันเป็นบอดี้การ์ดให้เธอฟรีๆเลยก็ได้
จริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ ฉันพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อน้องสาวของฉันอยู่แล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยนะ
แล้วเธอมีแผนว่าไงบ้างอะ
ทำไมพวกเราจะต้องมีแผนกันด้วยอ่ะ
แล้วฉันจะไปปกป้องเธอได้ยังไงกันล่ะจ๊ะ ถ้าฉันไม่รู้แผนของเธอน่ะ
จริงด้วยอ่ะ งั้นฉันว่าพวกเราไปสปากันดีกว่านะ
สปางั้นเหรอ
ทุกอย่างโอเคไหมอะคะ
โอ้จริงด้วยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปดูหน่อยแล้วล่ะ
พวกเราไปกันเลยดีไหมคะ
อะฮะ
สปา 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 สปา
ฉันชอบไปสปามากเลย เรียบร้อยแล้วล่ะ เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
โอ้พี่แคนดิสคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ฉันกำลังดูความปลอดภัยให้เธออยู่ไง ฮ่านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย อะไรเหรอจ๊ะ
แว่นตากันแดดไงคะ
ฉันเพิ่งจะไปซื้อมันมาน่ะ
นี่มันเท่าไหร่กันเนี่ย
มันไม่แพงหรอกนะจ๊ะ มันกำลังเซลล์อยู่น่ะ จริงๆแล้วฉันเป็นบอดี้การ์ดของเธอนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปดูแลความปลอดภัยหน่อยแล้วล่ะ
โอเค แต่คราวหลังเธอจะต้องบอกฉันก่อนนะ โอเคไหม
อ่ะฮะ สงสัยจะต้องไปซื้อของเล่นบ้างแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมลิซ่านะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ฉันรู้แล้วค่ะ เซ็นเอกสารได้เลยนะคะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอจะทำทุกทรีทเมนต์เลยเหรอ เอาบัตรไปได้เลยนะคะ เชิญได้เลยค่ะ
โอ้พี่แคนดิส พี่ทำอะไรอีกแล้ววะ
เมลิซ่า เธอพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันกำลังรักษาความปลอดภัยอยู่ไง
อย่าว่าไปหน่อยเลยนะ ที่นี่มันปลอดภัยอยู่แล้วล่ะ
เธอได้ยินเสียงนั้นไหมอะ
อะไรเหรอ
ฉันว่ามันจะต้องไม่ปลอดภัยแน่เลย ฉันจะต้องไปดูก่อนแล้วล่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูรอตรงนี้นะ
เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
โอ้ มันก็แค่ เอ่อ เธอแค่ดูแลความปลอดภัยให้หนูอะค่ะ คุณเห็นไหมคะ หนูเป็นคนที่รวยมากเลยนะคะ
ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะค่ะ
แหมคนรวยอย่างหนู มักจะมีอันตรายอยู่รอบตัวเสมอเลยอะค่ะ พี่ของหนูก็เลยมาเป็นบอเบโบ ม
บอดี้การ์ดเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ งั้นนั่งก่อนนะคะ จะรับน้ำเปล่าหรือน้ำผลไม้ดีคะ
น้ำผลไม้ค่ะ
น้ำผลไม้มาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ทำไมพี่แคนดิสไปนานจังเลยนะ เดี๋ยวฉันจะต้องไปดูแลเธอหน่อยแล้วล่ะ <laughs> แต่เธอบอกให้ฉันรออยู่ตรงนี้นี่นา เธอจะต้องจัดการกับวายร้ายอยู่แน่เลย งั้นเดี๋ยวฉันรออีกสักพักก็ได้มั้ง มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะเธอบอกว่าเธอฉลาดมากเลยนะ แถมเธอยังรวยมากเลยด้วย แต่จริงๆแล้วนั่นมันเงินของฉันต่างหากอ้าวระวังหน่อยสิ
ขอโทษจริงๆนะคะ
หนูขอน้ำผลไม้เพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้สิคะ มันก็เป็นแบบนั้นแหละ เธอไม่จำเป็นต้องใช้เงินพวกนั้นหรอกนะ เธอเอาไปซื้ออะไรก็ไม่รู้อะ
ทั้งของเล่นแล้วก็ขนม เธอน่าจะเอาเงินพวกนี้ไปเที่ยวผับหน่อยนะ
อืม
ห้องน้ำอยู่ทางไหนแล้วคะ
ตรงไปเราเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
อ่ะฮะ
ใช่แล้วล่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ
เยี่ยมไปเลยล่ะ นี่แหละชีวิตสุดหรูหราของฉัน
อือหือ
พี่แคนดิสพี่อยู่ไหนกันเนี่ย ตอนที่ตรวจเสร็จแล้วพี่มาปลุกหนูด้วยนะ เออ
เยี่ยมไปเลยล่ะ ชีวิตแบบนี้มันก็เหมาะกับฉันเหมือนกันนะ นี่ราคา สองหมื่น ดอลลาร์ค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ เมลิซ่าจ๊ะ นี่ค่ะ เอาไปได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วกลับมาใหม่นะคะ ลาก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เรื่องสปาเป็นไงบ้างอะคะ
พวกเราทำกันเสร็จแล้วนะจ๊ะ นอนก่อนเถอะจ้า
แล้วเรื่องทำเล็บล่ะคะ
จริงด้วยอะ
หนูชอบไปสปามากเลย
โอเค เดี๋ยวฉันจะต้องทำเล็บให้เธอหน่อยแล้วล่ะ เธอจะได้ไม่สงสัยอะไรไง แล้วฉันก็จะต้องแต่งหน้าและทำผมให้เธอด้วย เดี๋ยวฉันค่อยไปบอกเธอก็ได้นะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ ฉันทำได้ดีกว่าซาลอนอีกนะเนี่ย
แถมพวกเรายังประหยัดเงินไปได้เยอะเลยล่ะ อ้าว นี่แหละงานของฉัน ตื่นได้แล้วนะจ๊ะ ตื่นได้แล้วจ้า เจ้าตัวน้อย
มีอะไรเหรอคะ
ว่าไงนะจ๊ะ วันนี้มันเป็นวันที่สำคัญมากเลยนะ หนูลืมไปแล้วเหรอจ๊ะ
เปล่าค่ะ แน่นอน หนูต้องจำได้อยู่แล้วล่ะ
แหม งั้นตื่นได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไปรอที่ห้องครัวนะ
หวังว่าเซอร์ไพรส์ของพี่แคนดี้จะพร้อมแล้วนะ ฉันว่าเธอจะต้องมีความสุขมากแน่เลย โอเค เมลิซ่า เธอจะต้องทำตัวให้ปกติที่สุดเลยนะ เหมือนว่าเธอลืมวันเกิดของพี่สาวของเธอไง
เมลิซ่า เธออยู่ไหนกันเนี่ย
ฉันอยู่นี่ ฉันกำลังไปแล้วล่ะ
เมลิซ่า เธอจะมาไหมเนี่ย
อ่าเธอหลับฝันดีไหมอะ
เยี่ยมไปเลยล่ะ
ฉันฝันถึงวันเกิดของฉันด้วยนะ
เธอรู้ไหม
จริงเหรอ เธออยากกินซีเรียลหน่อยไหมอะ
ไม่เอาหรอก ฉันไม่กินมันหรอกนะ
อืม งั้นพวกเรากินเค้กกันหน่อยดีไหม นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เธอหมายความว่าไงอะ นี่มันวันอะไรกันน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันว่ามันน่าจะเป็นวันพุธนะ เฮ้ย
เธอจำวันนี้ไม่ได้หรอ
ฉันหน้าตาเหมือนกับปฏิทินหรือไงฮะ ถ้าเธออยากได้อะไรก็มาบอกเลยสิ จะมาใบ้อยู่ทำไมกันเล่า
วันนี้มันวันเกิดของฉันนะ
วันนี้งั้นเหรอ
นี่เธอลืมไปแล้วเหรอเนี่ย
แหม ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า เธอไม่เห็นจะบอกฉันเลยอะ
ฉันว่าอยู่แล้วเชียว
คราวหลังเธอน่าจะเตือนฉันหน่อยนะ ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่านะ
โอ้ฉันว่าน้องสาวของฉันจะต้องลืมไปแล้วแน่เลย ฉันหมายถึงเธอเป็นทุกอย่างสำหรับฉันเลยนะ แล้วเธอก็ อืม ฉันไม่ยอมให้อภัยเธอแน่
โอ้โหโอ้โห หวังว่าพี่แคนดี้จะชอบมันนะ
เดี๋ยวเมลิซ่า เธอจะต้องโดนดีแน่นอน
แคนดิส หนูขอโทษนะ จริงๆแล้วหนูไม่ได้ลืมวันเกิดพี่หรอก โอ้โห พนักงานส่งของเขามาส่งช้าน่ะ
นี่ของฉันหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะ พี่มาช่วยหนูหน่อยสิ
จ้า ได้สิจ้า ว้าว น้องรัก เธอเจ๋งที่สุดเลยนะ
แค่นี้มันยังไม่หมดหรอกนะ เดี๋ยวหนูจะยกเงินทั้งหมดที่เหลือให้พี่หมดเลย
ว้าว จริงเหรอ โอ้โห แล้วเธอล่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ หนูไปซื้อลอตเตอรี่มาใหม่แล้วล่ะ แล้วหนูก็ได้รางวัลแจ็คพอตด้วยนะ คราวนี้หนูได้มาเจ็ดล้านเลยล่ะ นี่ไง ดูนี่สิโอ้โอเค พี่ไปเตรียมตัวเลยนะ ไว้เจอกันที่ร้านอาหารนะจ๊ะ
ทำไมต้องเป็นเธอด้วยนะ
เธอว่าไงนะ
โอ้ฉันมีความสุขกับเธอมากเลยล่ะ วู้ฮู้